ราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซ
บุ๊กยูทูบ Socialcam อินสตาแกรมที่ยำโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็และกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักแฟนเพลงมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้พบกับเจสุรชาติอีก
แล้วทำไมถึงใส่แว่นเหรอ มันจะแบ๊ว
ไม่ใช่ก็คือเห็นแว่นมันไม่มีอะไรไงก็คือเอามาใส่เล่นมีอะไรก็ใส่ไปไม่มีก็หวีไม่มีก็หวี มีแว่นก็ใส่มีลิปปิดก็ลบมีกระดาษก็เขียน
วันนี้ไม่ใช่ ไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องนอกใจเอ้ยไม่ใช่เอ้ยใช่เอ้ยไม่ใช่เออใช่โอเคปะวันนี้เรามาขึ้นเรื่องคุกกี้คุกกี้อร่อยมากเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องคุกกี้
ก็คือคุกกี้รันเนี่ยเพื่อนคุกกี้รันเนี่ยก็คือฉันไม่ได้ออกมาด่าใครนะไม่ได้ออกมาด่าไม่ได้ออกมา เบี่ยงเบนถึงใครไม่ได้พูดถึงใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ไม่ถ้าคำพูดดังต่อไปนี้
ไม่เข้าหูไม่เข้าตาไม่เข้าจมูกไม่เข้าปากเอ้ยไม่ใช่ไม่เข้า ไม่เข้าหูเพื่อนๆหลายๆคนไม่
เข้าหูเพื่อนๆบางคนก็ขอโทษขอประทานอภัยณที่นี้ก็คือวันนี้เรามาว่าด้วยเรื่องคุกกี้รันก็คือวันนี้
ส่งคุกกี้รันมาเยอะมาก ไม่ใช่วันนี้หรอกก็หลายๆวันก็เพื่อนๆก็ส่งคุกกี้รันมาก็ให้ความสำคัญกับตัวเองไงนึกว่ามีคนมาทักไลน์มีคนมาทักไลน์เยอะ
ไงพอเปิดดูเท่านั้นแหละ อารมณ์เสียเลยจ้าก็ไม่ถึงอารมณ์เสียก็แค่ผิดหวังแล้วก็มีคนมาทักอ่ะแก เฮ้ยจะให้ทำยังไงอ่ะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นไว้มากอ่ะที่ฉันก็คิด
เต็มไลน์เลยจ้า เฮ้ยก็เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เล่นคุกกี้รันนะจ๊ะก็ ส่งมาน้อยๆหน่อยสำหรับเพื่อนเพื่อนๆที่ไม่ได้ส่งมาก็ไม่เป็นไรก็ ขอโทษนะแต่สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ส่งมาก็ เบาๆหน่อยนะจ๊ะก็รู้ว่าอยากได้หัวใจ <laughs> แต่ว่าก็คือ เราอะไปโหลดมาเล่นแล้วแต่ว่าเล่นไม่เป็นเล่น2รอบ3รอบก็เล่นไม่เป็น
ไงก็คือโง่ไงเล่นไม่เป็นก็เลยลบไปเลยไม่รู้มันกระโดดยังไงเล่นยังไงก็คือโง่ไงแต่เพื่อนๆที่ส่งมาก็ขอให้ผ่อนลงบ้างนะจ๊ะเพราะว่าลายจะแตกแล้วโอเคบางเพื่อนลายจะแตกมาแต่ทะลุจอแล้วโอเคปะก็คือใส่แว่นมาแบ๊วๆเหมือนคนบ้าเลย โอเคปะ เฮ้ยจะตายแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจโซชาก็ขอลาไปก่อนสำหรับคำพูดดังต่อไปนี้ไม่ใช่คำพูดที่ผ่านมาใช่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 กูจะพูดตามนะ
สำหรับคำพูดที่พูดมาถ้าไม่เข้าหูเพื่อนๆหลายๆคนบางคนก็
ขอโทษขอประทานอภัยว่าไม่ได้ตั้งใจจะเอ่ยถึงใครคนใดคนหนึ่งก็ตอนนี้เจโซชาก็ขอลาไปก่อนลาไปกับบทเพลง บทเพลง เฮ้ยไม่ใช่ใจไว้ในลิ้นชัก
เปรียบเธอเพชรงามงาม หนึ่ง หวาน
ปากน้ำพึ่งเดือน7เอ้ยไม่ใช่8เอ้ยใช่5
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่กูจะพูดซ้ำทำไมอย่ารำคาญกันนะเป็นคนบ้า
บอแบบนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนลาไปครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ ก็คือบ้างไงว่างไม่มีอะไรทำ วันอาทิตย์ ไม่มีงานทำอยากทำงานอยากมีงานดูจมูกดีใหญ่ๆโอ้ยลาไปแล้วลาไปกินข้าวถูกแล้วบ๊ายบาย